น้องเนี่ย เบิ่ง เบิ่งไข่ปลา ไข่ปลาเต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย หิวข้าวหลายพี่น้อง ไปตกปลามาเนาะ หนา มาตกปลาอีกแล้วพี่น้อง มาตกปลาอีกแล้ว เบิ่ง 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 เราได้ นี่ ปลาหอยขึ้นมาเลยพี่น้อง เนี่ย ปลาหอยเลยพี่น้องเอ้ย กินคักกินแน่ กินเอากระดอก กินเอากระเดียนี่ นี่ นี่ดูหน้าคนตก ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เออ ผลงานมื้อนี้พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาได้ประมาณ 8 โลเนาะมื้อนี้เนาะ เอาน้อยเดียว 8 โลมื้อนี้ 8-9 โลนี่ล่ะ ในต่างแดนพี่น้อง มื้อนี้หิวข้าวหลาย ต้มส้มปลากินเนาะพี่น้องนี่ เบิ่ง เบิ่งไข่ปลา ไข่ปลาเต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย หิวข้าวหลายพี่น้อง ไปตกปลามาเนาะ หน้าดำหน้าแดงหมด นี่ ไข่ปลาพี่น้อง แกงส้มใส่ผักบุ้งฝรั่งพี่น้อง มา พี่น้องมากินข้าวนำกัน แซ่บหลาย ส้มกำลังแซ่บพอดีพี่น้อง กินข้าวนำกัน